เดือดต่อเนื่องครับพี่น้องครับ ต่อเนื่องจากประเด็นหยังมาเบิ่งกันครับนะครับ สืบเนื่องจากประเด็นนี้ครับพ่อเอกเราได้โพสต์ว่า ผมบ่ได้เฮ็ดหยังผิดก็ยังมีคนด่าผมทำคลิปอ่าเดือนเป็นแสนมันกี่เดือนแล้วที่ทำมา ผมกับบ่ได้เข้าบัญชี ผมอืมหาว่าผมรวยสงสารน้องนะครับ เกือบ สอง ปีผมมีเงินแค่ สามหมื่น ในบัญชีนะครับ ผมทำงานอ่าขับรถอดตลับขับตะนอนนะครับอืมอดหลับอดนอนนะฮะทั้งถ่ายคลิปยังว่าผมคนอื่นทำคลิปรวยเอารวยเอาอ่าทำไมไม่ว่าเขาย่ามจนผมก็จนด้วยกันนะครับย่ามสีมีกะให้ผมมีกะไม่ให้ผมมีบ้างเหรอไปต่างประเทศอ่าก็ถูกด่าทำอะไรก็ผิดหมดเสียความรู้สึกมากๆทำอะไรมากก็ไม่ได้โลกโซเชียลมันคือมายาแสดงได้แต่ผมแสดงไม่เป็นสุดท้ายนี้ผมขอแค่สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินใช้นิดหน่อยไม่ขาดมือไม่รวยก็ไม่เป็นไรอ่าอยู่แบบที่เคยอยู่ก็พอแล้วรู้ตนศาสตร์เจ้าของนะครับนี่แหละครับสืบเนื่องจากประเด็นนี้นะครับบอสโจเล่ากะเลยได้โพสต์พร้อมแท็กพ่อเอกนะครับว่านะครับนี่เราทำดีมาตลอดจะดีขนาดไหนแต่มันมักจะมีคนที่มาคอมเมนต์ลบๆเสมอไม่ว่าจิตใจของพวกคนพันนี้ทำด้วยอะไรเขาจะคิดลบลบคอมเมนต์ลบๆไว้ก่อนไม่รู้ว่าสมองเขาคิดอะไรอยู่ทำเพื่ออะไรอ่าความสุขของเขาคือได้ว่าให้คนหรือแบบนี้คิดว่าตัวเองแน่คิดว่าตัวเองถูกต้องมันไม่ใช่อันนี้คือว่าให้คนที่นะครับให้พลังลบแก่ผู้อื่นให้พลังลบกับพ่อเอกนะครับตาม กระทู้ที่พ่อเอกตั้งนะครับอ่าทำอย่างนี้เขาเรียกว่าขยะโซเชียลอันไหนที่เข้าข่ายผิดกฎหมายเดี๋ยวเฮาก็ต้องว่ากันไปกับพวกนี้เป็นกำลังใจให้พ่อเอกนะฮะพ่อเอกหนองคูนะครับสู้ๆเอาความดีของเฮานะครับเข้าสู่นะครับคิดถึงแฟนๆที่ฮักเฮาส่งมาไล่ส่งกำลังใจมาให้เฮากะลูกเฮาอืมพวกว่าให้เฮามันบ่เคยมามอบสิ่งดีๆให้เฮาอืมหน้าที่มันคือหาว่าให้คนสาดพลังลบใส่คนอย่างเดียวขยะโซเชียลสู้ๆพอปะปะหากินก้อยกับเสี่ยนนท์กับพี่การชัยมวลมวลเฮาส่งพลังส่งกำลังใจให้ครอบครัวเฮานะครับนี่คือ หนึ่งกำแพงเหล็กบอกได้เลยครับนะครับ รวมกับพี่น้องแฟนๆที่คอยให้กำลังใจพ่อเอกให้กำลังใจครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งอยู่เสมอ ยามเจอพลังลบจากโลกโซเชียล พวกนี้บ่เคยให้อีหยังให้เฮานะครับบ่เคยให้พลังบวกนะครับบ่ต้องเว้าถึงอันอื่นที่จับต้องได้ดอกแค่พลังบวกความรู้สึกดีๆเขายังไม่ให้เลยนะครับฉะนั้นอยากให้พ่อเอกนะครับอยู่กับคนที่ฮักเฮานะครับเราไม่สามารถที่จะทำให้คนบนโลกมารักเราได้นะครับ แต่เราเลือกที่จะทำให้คนที่รักเรามีความสุขนะครับกับการใช้ชีวิตของเราได้ครับ สู้ๆครับพ่อเอกครับ จังใดก็ตามแต่พี่น้องครับ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับกันยายนนี้อย่าลืมมาให้กำลังใจครับ เปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับหรือนะครับผู้ใดมาว่าใดกะรับชมออนไลน์นะครับทักไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิมบัญชีเดิม หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทกำลังใจพ่อเอกนะครับเด้อนะครับสู้ๆครับ